เรื่องสั้น เรื่อง ครั้งแรกกับหนุ่มข้างบ้าน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบีนะคะ ฉันอายุ 25 ปี ฉันเป็นแม่บ้านค่ะ อยู่บ้าน ทำอาหาร ทำงานบ้าน ดูแลสามี ก็เหมือนแม่บ้านทั่วๆไปค่ะ บอยค่ะ สามีของฉันชื่อบอย เขาอายุมากกว่าฉัน10 ปีค่ะ บอยเขาจะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมด รวมถึงดูแลตัวฉันด้วย เขารักฉันมากค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ฉันทำงาน อยากให้อยู่บ้าน ดูแลเขาก็พอ ส่วนเรื่องทุกอย่าง เขาจะจัดการเองค่ะ งานของบอยก็ดีพอสมควร ดีจนพอจะทำให้เลี้ยงดูตัวฉันได้แบบไม่ลำบากเลยค่ะ แต่งานของเขาบางครั้งก็ต้องออกไปต่างจังหวัดบ้าง มันจึงทำให้ฉันต้องเหงาอยู่บ่อยๆ เมื่อเวลาที่เขาไม่อยู่ วันนี้ป้าพร ป้าข้างบ้าน เดินมาหาฉันที่บ้านแต่เช้า ป้าพรสนิทกับฉันพอสมควรค่ะ เราชอบมานั่งคุยกันที่บ้านของฉันบ่อยๆ วันนี้ป้าพรบอกว่า ป้าจะไม่อยู่บ้าน1 เดือน แต่จะมีหลานชายมาอยู่ดูแลบ้านให้ ป้าจึงฝากให้ฉันช่วยดูแลบ้าน และดูแลหลานชายป้าด้วย ฉันก็ตอบตกลงไปค่ะ เย็นวันนั้น สามีฉันเขากลับมาบ้าน และบอกกับฉันว่า พรุ่งนี้เขาจะต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัด3 วัน ฉันต้องอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วสิคะ ตอนเช้าฉันเดินออกมาส่งสามีที่รถ และยืนมองเขาขับรถออกไปจนลับตา ฉันเดินกลับเข้ามาเพื่อที่จะปิดประตูบ้าน แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา สวัสดีครับ ฉันมองไปตามเสียง ชายหนุ่มหน้าตาดี หยุดยืนอยู่ข้างๆฉัน เขาเป็นใครกัน ฉันไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลย สวัสดีค่ะ ฉันเอ่ยทักเขากลับไป ผมชื่ออาร์มนะครับ เป็นหลานของป้าพรครับ ผมจะมาดูแลบ้านแทนป้าพรครับ ป้าพรบอกว่าถ้ามีอะไรให้ผมมาหาคุณครับ คุณชื่อบีใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ค่ะ ฉันชื่อบี ป้าพรบอกฉันไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าหลานชายจะมาดูแลบ้านให้ ถ้าคุณมีอะไรให้ช่วยก็บอกฉันได้เลยนะคะ ครับ ขอบคุณครับ พอคุยกันเสร็จ เราก็แยกย้ายกันเข้าบ้านไป ผ่านไป3 วัน สามีของฉันก็กลับมา ฉันมีความสุขมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่อยู่กับสามี เราสองคนรักกันและดูแลกันมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้สามีบอกฉันว่า สิ้นเดือนนี้เขาจะไปต่างจังหวัดอีกแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะไปต่างจังหวัด เพราะเขาจะได้เลื่อนตำแหน่ง และจะได้ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดอีกแล้ว ฉันดีใจนะคะ แต่ก็แอบเศร้าใจเล็กน้อย เพราะฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว แต่ก็ช่างเถอะค่ะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ฉันออกมาส่งเขาที่หน้าบ้านเช่นเคย สวัสดีครับ หนุ่มข้างบ้านทักฉันขึ้นมา สวัสดีค่ะ พอดีผมเพิ่งกลับมาจากตลาดนะครับ ผมเลยซื้อขนมมาฝากครับ เขายื่นขนมมาให้ฉัน ฉันรับไว้แล้วขอบคุณเขา ตั้งแต่ที่เขามาอยู่ เราเพิ่งจะได้คุยกัน2 ครั้งเอง ทั้งๆที่ป้าพรฝากฉันดูแลบ้านกับเขา วันนี้ฉันจึงตั้งใจว่าจะทำอาหารเย็นเผื่อเขาด้วย ฉันกดกริ่งหน้าบ้านอยู่สักพัก เขาก็วิ่งออกมาเปิดประตูให้ฉัน อ้าว คุณบี มีอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ บีเอาอาหารมาให้ค่ะ นี่ค่ะ บีทำเองนะคะ โอ้ ขอบคุณมากครับคุณบี ฉันเดินยิ้มกลับเข้าบ้านไป เช้าวันต่อมา ชีวิตประจำวันเหมือนทุกวันของฉันก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ซักผ้า ทำกับข้าว ทานข้าว ทำความสะอาดบ้าน ทุกอย่างต้องทำคนเดียวตลอด จนมันทำให้ฉันเริ่มเหงาขึ้นมาอีกครั้ง เย็นวันนั้นเสียงกริ่งหน้าบ้านของฉันดังขึ้น ฉันรีบวิ่งออกไปเปิดประตู อ้าว คุณมีอะไรเหรอคะ คือผมลืมกุญแจบ้านนะครับ เข้าบ้านไม่ได้ เขายิ้มหน้าเจือนๆให้ฉัน เหรอคะ งั้นคุณเข้ามาบ้านฉันก่อนค่ะ เขาเดินเข้ามานั่งตรงโซฟาในห้องรับแขก ฉันยกแก้วน้ำมาให้เขาและนั่งคุยกับเขา แล้วคุณจะทำยังไงล่ะคะ ผมก็คงต้องงัดประตูบ้านล่ะครับ เพราะกุญแจบ้านอยู่ข้างใน งัดเลยเหรอคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าป้าพรก็กลับมาแล้วนี่คะ ถ้าคุณงัดประตู ประตูก็ต้องพังแน่ๆค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้คุณพักอยู่บ้านฉันก่อน รอป้าพรมาตอนเช้า ค่อยออกไปหาป้าพรดีไหมคะ ขอบคุณครับ ผมก็ไม่อยากงัดหรอกครับ ผมกลัวป้าพรว่าผม ขอบคุณจริงๆนะครับคุณบี แล้วคุณทานข้าวหรือยังคะ บีกำลังจะทานข้าว ถ้าคุณยังไม่ทานก็มาทานด้วยกันได้นะคะ ยังเลยครับ งั้นผมขอรบกวนนะครับ เขากับฉันนั่งทานข้าวด้วยกัน เราคุยกันหลายเรื่อง และดูเหมือนว่าเราจะเข้ากันได้ดี แล้วแฟนคุณบีไม่อยู่เหรอครับ ขอโทษนะครับที่ถาม แฟนบีไม่อยู่ค่ะ ไปทำงานที่ต่างจังหวัด อย่างนี้คุณบีก็เหงาแย่สิครับ เหงาก็จะให้ทำยังไงได้ล่ะคะ ก็มันเป็นงานของเขา หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ ฉันก็เอาผ้าห่มกับหมอนมาให้เขาที่โซฟา หน้าทีวี ฉันคิดว่าฉันจะนั่งดูทีวีกับเขาสักพัก แล้วจะขึ้นห้องไปนอน แต่ด้วยบรรยากาศตอนนั้น และผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน สองคน คุณคงเข้าใจนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ด้วยกันจนเช้า แต่เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็คิดได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิด ฉันไม่น่าเลยทำได้ยังไง ทั้งๆที่ฉันก็รักสามีของฉันมาก ฉันจึงบอกเขาว่าเรื่องนี้มันเป็นความผิดพลาด ขอให้มันเกิดขึ้นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เพราะฉันรักสามีฉันมาก เขามองหน้าฉันแล้วยิ้มให้ เขาบอกว่าเขาเข้าใจ เขาเดินออกจากบ้านไป และฉันก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย เพราะความเหงามันทำให้ฉันเผลอใจและทำผิด และจากวันนั้น ฉันกับสามีก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะฉันไม่คิดนอกใจเขาอีกเลยค่ะ